หลายๆ คนมักถามปอเป็นประจำนะคะว่าการฝึกสมาธิเป็นประจำเนี่ยได้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของเราบ้าง บางคนที่ยังไม่เคยนั่งสมาธิก็อาจจะคิดว่าการนั่งสมาธินั้นเป็นเรื่องยากไหนจะอาการปวดหลังอาการเหน็บชา หรือแม้แต่อาการง่วงนอนที่เกิดขึ้นในช่วงที่ตาเราหลับระหว่างเราทำสมาธิ วันนี้รายการ กู๊ดเดย์ นะคะปอก็จะทำให้ทุกคนได้ทราบค่ะ ว่าการนั่งสมาธินั้นเป็นเรื่องง่ายเรื่องธรรมดามากๆ แถมยังทำให้เราเนี่ยสวยครบถ้วนจากภายในสู่ภายนอกได้อีกด้วยล่ะค่ะ การนั่งสมาธิประโยชน์นั้นสามารถแบ่งได้เป็น2ด้านคือประโยชน์ต่อจิตใจและอารมณ์ การฝึกสมาธิอยู่เป็นประจำ สมาธิจะช่วยให้คุณผู้ชมนั้นลดอาการเหวี่ยงวีนได้ เพราะสมาธิจะทำให้จิตใจผ่องใส สะอาด บริสุทธิ์ สงบ เยือกเย็น ปลอดโปร่ง ส่งผลให้สติปัญญาดีขึ้น คิดได้รวดเร็ว คิดในทางที่ถูกที่ควร การนั่งสมาธิยังช่วยให้คลายเครียด เป็นเครื่องมือเสริมประสิทธิภาพในการทำงานและการศึกษาเล่าเรียน ช่วยทำให้สมรรถภาพทางจิตใจ ทำให้จิตใจดีโดยการแสดงออกจากความประพฤติทางกายและวาจา มีสัมมาคารวะและมีความอ่อนน้อมถ่อมตน นอกจากการนั่งสมาธินั้นจะส่งผลที่ดีภายในกับเรา ในเรื่องของสภาพจิตใจสภาพอารมณ์แล้ว การฝึกสมาธิก็ยังเป็นการฝึกปอด ฝึกการกลั้นหายใจ ทำให้เรานั้นมีปอดที่แข็งแรงค่ะ ทำให้ผิวพรรณของเราผ่องใส แล้วก็ทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายไปเลี้ยงสมองได้ดีอีกด้วยค่ะ และวิธีการนั่งกำหนดลมหายใจหรือการนั่งสมาธิก็มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ อย่างแรกก็คือนั่งหลังตรงกับพื้นให้กระดูกสันหลังตั้งตรง นั่งบนพื้นหรือเก้าอี้หรือว่ายืนก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือวางมือทั้งสองข้างไว้ที่ท้องค่ะ หรือที่เรียกว่ากระบังลม เพื่อที่เราจะได้รับรู้เวลาหายใจเข้าหายใจออก กระดูกซี่โครงก็จะขยายออก หรือเป็นการท้องพองนั่นเองค่ะพอเวลาที่เราหายใจเข้ากระดูกซี่โครงก็จะหุบเข้า หรือที่เราเข้าใจว่าเป็นการท้องแฟบนั่นเอง ขั้นตอนที่3กำหนดลมหายใจนับเลขเริ่มจากสั้นไปยาว นับไว้ในใจนะคะ หายใจเข้า 1 2 3 หายใจออก 1 2 3 เข้า 1 2 3 4 ออก 1 2 3 4 เข้าค่ะ 1 2 3 4 5 หายใจออกนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วค่อยๆเปิดเปลือกตาออกค่ะ สรุปใจความง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมว่าการฝึกสมาธินั้นก็คือการทำให้เรานั้นมีสติ มีความคิด รู้จักแยกแยะไตร่ตรอง สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ความสวยจากภายในและภายนอกนั้นก็เกิดขึ้นได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้รายการ Good Day ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธ 9:10 ถึง 9:35 นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆจาก Golden Town เกษตรลาดปลาเค้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ